วันนี้จะรีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะครับสำหรับหน้าหนูคันนี้นะครับผม ให้ดูห้องเครื่องก่อนเลยครับ เปิดหัวด้วยการให้ดูห้องเครื่องก่อนเลยนอกเพจให้ดูอันดับแรกเลยนี่เดิมๆครับคันหน้าเดิมๆแบบนี้เลย สำหรับ TFR หน้าหนูคันนี้นะครับ ซุ้มซอกเดิมครับ นี่ ให้ดูห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับ แห้งๆเนียนๆนะครับผม คันหน้าเดิมแน่นอน ฝากระโปรงเดิมนะครับผม น็อตแกะแล้วแหละเพราะว่ารถคันนี้เคยเคลียร์สีมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่ารถบอดี้ได้เดิมนะครับ เคลียร์แค่สีภายนอกให้ดูห้องเครื่องก่อนเลยอันดับแรกนะครับผมสำหรับหน้าหนูคันนี้นะครับ โอเคนะต่อที่ภายในครับเดี๋ยวภายนอกค่อยดูภายนอกสวยอยู่แล้วคันนี้ สีสันนี่ 95% เลยคันนี้โอเคครับนี่ภายใน แปลกนิดนึงนะครับคันนี้แปลกตรงไหนตรงที่ว่านี่ครับสวยนะครับภายในสวยเลยนะครับผม พวงมาลัยสวย แดชบอร์ดคอนโซลสวยนะครับแอร์เย็นนะครับเลขไมล์ 162,000 กว่าโล เบาะสะอาดสะอ้านทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับภายในถือว่าสมบูรณ์นะครับผม ที่บอกว่าแปลกแปลกตรงไหนตรงนี้ไงครับตรงที่มันเป็นมือหมุนหน้าหนูแต่ว่าเป็นมือหมุนสาเหตุเนื่องจากเจ้าของเดิมนะครับ ยกแผงประตูออกหมดเลยครับผมแล้วก็แปลงใส่เป็นมือหมุนนะครับสาเหตุเนื่องจากอะไรสอบถามแล้วนะครับเนื่องจากว่า กระจกไฟฟ้าแกเบื่อที่จะซ่อมนะครับเพราะว่ารถของแกแหละรู้สึกว่า กระจกไฟฟ้าจะมีปัญหาบ่อยมากแกก็เลยตัดปัญหาหรือยกแผงประตูที่เป็นมือหมุนมาใส่เลยนะครับนี่ตัดปัญหาไปเลยสำหรับหน้าหนูคันนี้นะเห็นไหมครับสติกเกอร์ยังอยู่นะนี่เนี่ยมันไอ เขาเรียกอะไรอ่ะสติกเกอร์ที่มันเป็น วงเรียครับที่เป็น SLX แล้วก็The Luxury Limited Edition นะครับเนี่ยยังอยู่นะ แต่ว่ามันเริ่มลอกไปบ้างแล้วนะครับสะท้อนหรือเปล่า น่าจะสะท้อนแสงสติกเกอร์โดนลอกออกไปแล้วครับผม นี่แหละครับหน้าหนูแท้อยู่นะครับเพียงแต่ว่า แผงประตูโดนเปลี่ยนออกนะครับ เป็นมือหมุนเท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่ารถโดยรวมเนี่ยได้บางได้เดิมนะครับสวยทั้งคันเลย นี่ชมภายนอก กันต่อเลยนะครับทีนี้ เคยรีวิวไปแล้วนะครับรอบนึงนะครับสำหรับหน้าหนูคันนี้นะครับ นี่ครับสีสวยรอบคันเลยนะครับ 95% เต็มเลยนะครับผม เพราะว่ารถเพิ่งเคลียร์มานะครับเคลียร์มาบางๆเลยแต่รถบางจริงครับคันนี้ มาดูมาทดลองขับกันได้นะครับ นี่ครับโดยเฉพาะฝากระโปรงบางจริงดูครับ ซีด มีซีดบ้างนะครับเนี่ย สีน่าจะเคยทำมานานแล้วมีซีดบ้าง นะครับเนี่ยหลังคาสันเดิมๆร่อนเดิมๆนะครับมีซีดนิดนึงเหมือนกันเนี่ยครับ โอเคนะ โดยรวมสวยแหละ ไมล์น้อยด้วยครับผม นี่ครับเลขไมล์ 160,000ต่อไปเดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับผม เครื่องดี แอร์เย็น มาเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นี่ครับเสียงเครื่องประมาณนี้เลยครับผม เสียงเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมโดยรวมถือว่า สมบูรณ์นะครับตาไฟใหม่ๆใสๆเลย เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ โคมของไดมอนด์นะฮะ เปลี่ยนมา แต่ว่ารถเดิมนะคันหน้าเดิมอย่างที่เห็นไปพร้อมๆกันเลยครับผม ไม่มีอายนะครับ ขนาดรถเก่าแล้วปกติมันต้องมีอายบ้างนะครับคันนี้ก็มีบางๆนิดหน่อยหรือแทบไม่มีเลย ปกติรถเก่าต้องมีบ้างนะครับคันนี้ก็มีบ้างครับหรือแทบไม่มีเลยนะครับผม เครื่องดีแอร์เย็น รถขับดีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพา ดู โดยรอบครับทีนี้ดูโดยรอบทั้งคันอีกทีหนึ่ง บางจริงนะ อีกรอบ บางจริงครับคันนี้ โอเคครับนี่คือภายนอกนะครับดูกันอีกรอบหนึ่งเลย สวยรอบคันครับผม ราคาแจ้งไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อน คลิปนี้ก็ยังราคาเดิมนะครับผมราคานี้รวมส่งให้ด้วยนะครับส่งฟรีครับ ระยะทางไม่เกิน100กิโลเมตรเดี๋ยวผมขับส่งให้เลยนะครับส่งฟรีถึงบ้านเลยแต่ถ้าเกินนั้นไปก็ส่งได้เหมือนกันนะครับเกิน100โลไปก็ส่งได้เหมือนกันโทรเข้ามาพูดคุยกันครับผม ที่เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับภาษี69ต่อมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ภาษี69ภาษีไม่ขาด ราคาเดิม 129,000 บาทครับ ราคาเดิมนะครับ 129,000 บาท โอเค โฟกัสเรียบร้อย 129,000 บาทราคานี้ รวมส่งให้ฟรีด้วยนะครับระยะทางไม่เกิน100กิโลเมตรผมส่งให้ฟรีถ้าเกินนั้นไปก็พูดคุยกันได้ครับผมจัดส่งให้เหมือนเดิมนะครับผม ไกลๆส่งได้ครับเอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานี 0942811331 สายตรงเข้ามาได้เลยครับสำหรับหน้าหนูคันงามคันนี้ลืมบอกปีรถไปเลยคันนี้เป็นตัวสุดท้ายด้วยนะครับเป็นหนูตัวสุดท้ายแล้วปี 1997 นะครับ ปี 1997 ตัวสุดท้ายก่อนเป็นดากอนนะครับดากอนก็ออกแล้วนะปี 97 นะคันนี้ก็ปี 97 เหมือนกันปี 2540 นะครับผม ปี 2540 ตัวสุดท้ายแล้วท่านใดสนใจนะครับสายตรงได้เลย 094-281-1331 เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมทีมงานยินดีให้บริการครับผมโอเค แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะครับ ทีมงานเราจะมีรถสวยๆรุ่นไหนมานำเสนอให้ดูให้ชมกันอีก กดติดตาม Subscribe ทุกช่องทางของเอกอุบลรถสวยของเราไว้ได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้า คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวยๆบางๆ จัดให้สวยๆ